ค่ะ เราจะตำข้าวโพดกันนะคะวันนี้ ข้าวโพดห้าฝักค่ะเพื่อนๆ โพดมาห้าฝักนี่เดี๋ยวพี่สุลองชั่งดู ประมาณสี่ขีด ข้าวโพดประมาณสี่ขีดค่ะห้าฝักค่ะ ค่ะ แล้วจะมีกระเทียมประมาณหกกลีบค่ะ กลีบจัมโบ้เลยนะคะ ใส่ลงไปตำค่ะ คนไม่ชอบกลิ่นกระเทียมใส่น้อยกว่านี้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนค่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นอยู่กับมะนาวด้วยนะ มะนาวน้อยมะนาวมาก ถ้าไม่วัดจะกะก็ได้ มะนาวก็ถ้าลูกหนึ่ง เดี๋ยวดูว่ามันจะได้น้ำสักสองช้อนไหม บางทีมันมะนาวแห้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเรามา เรามาบีบ เรามาบีบออกมันจะดีกว่าค่ะ จะมาดูมะนาวก่อน น้ำไม่มีเลยมะนาวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ค่ะ มะนาวไม่มีน้ำ พี่สุจะใส่สักสองลูกถ้างั้น ค่ะ มะนาวนี้สองลูกยังไม่ได้สองช้อนเลยมั้ง ค่ะ ได้สองช้อน ได้ประมาณสองช้อนค่ะ ค่ะ สองช้อน สองช้อนค่ะ เดี๋ยวต้องใส่น้ำตาลเพิ่มแน่นอน เพราะ มะนาวมัน รสใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม น้ำอันนี้พอดีแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องดูว่าเวลาเราคลุกไปแล้วเนี่ย ข้าวโพดเราเยอะ ชิมก่อนค่ะ มันลงไปในข้าวโพดแล้วมันอาจจะกร่อยไปอะไรไป อาจจะต้องเติมเพราะข้าวโพดเยอะมาก ปกติที่สุดจะไม่ได้ใส่ข้าวโพดเยอะขนาดนี้ แต่ว่า วันนี้มันมีแต่ฝักเล็กฝักน้อยแล้วก็ ก็เลยใส่มันแค่นี้พอ อืม อร่อยค่ะ ถั่วฝักยาวสองฝักค่ะ โอเค ถั่วฝักยาวสองฝัก ใส่ลงไปค่ะ ค่ะ มะเขือเทศใส่ลงค่ะ สามลูกค่ะ เดี๋ยวดูชิมรสอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามะเขือเทศมันก็มี น้ำออกมาอีก ค่ะ เราจะเติมอะไรไหม พี่สุขอเติมน้ำ อันนี้ไปอีกนิดนึงค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะ มีพริกแดงจินดานะคะ ประมาณห้าเม็ด พริกเขียวพริกแดง ใส่ลงไปเลยค่ะ อึ๊บใส่เข้าไปค่ะ ง่ายๆค่ะ ผงปรุงรสไปนิดนึง แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ไข่เค็มกัน ผงนัวใส่หน่อยค่ะ ทำพวกอะไรพวกนี้มีใส่สักนิดนึงค่ะ ดึงรสให้มันจัดๆ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาผ่าไข่เค็มกัน นี่ค่ะ ไข่เค็ม ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เยอะมากเลย <laughs> ค่ะ ค่ะ ตำข้าวโพดไข่เค็มของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้พิสุด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ